สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะพาเพื่อนๆมาพับกลีบใบตองแบบง่ายๆกันค่ะ จะเป็นการพับแบบกลีบใบสีเก้าชั้นในรูปแบบนี้นะคะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีใบตอง กรรไกร ตัวแม็ก และไม้บรรทัดค่ะ เรามาดูวิธีการตัดใบตองนะคะ ในคลิปนี้เราจะตัดใบตองอยู่ที่ขนาดความกว้าง สามเซนครึ่ง ยาว ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ โดยจะตัดให้ได้ทั้งหมดนะคะ สิบแผ่น และขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆนำใบตองหนึ่งแผ่นมาเลยค่ะ จากนั้นหันฝั่งด้านแข็งไปทางด้านขวา และหันสีด้านนวลเข้าหาตัว ต่อไปนะคะ เราก็จะทำตรงส่วนของแม่บายศรีในรูปแบบนี้ก่อน วิธีการทำค่ะ ให้เพื่อนๆม้วนตรงขอบด้านบนฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ม้วนวนเข้าไปด้านในให้เป็นลักษณะทรงกรวยแหลมค่ะ แล้วก็บังคับมุมด้านบนตรงส่วนนี้ให้เป็นมุมแหลมมากที่สุดเพื่อความสวยงามของกลีบค่ะ แบบนี้นะคะ ม้วนวนไปจนกว่าจะสุดความยาวเลยค่ะ เมื่อสุดความยาวของใบตองแล้วใช้แม็กเย็บด้านล่างค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำลำดับชั้นในลักษณะนี้จนกว่าจะครบ เก้า ชั้นค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหันฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวเหมือนเดิม จากนั้นหันฝั่งด้านแข็งไปทางด้านขวา ต่อไปนะคะ วางซ้อนให้อยู่ด้านหลังแม่บายศรี โดยเว้นระยะด้านปลายไว้อยู่ที่ หนึ่ง เซนติเมตร แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสมค่ะ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆพับมุมฝั่งขวาขอบด้านบนตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพับโค้งคว่ำลง แล้วยกมุมกระพุ้งกลีบ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้ในลักษณะเดียวกันในรูปแบบนี้นะคะ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วต่อไปเราก็เย็บแม็กค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะพับในรูปแบบเดียวกันแบบนี้จนกว่าจะครบเก้าชั้นค่อยเย็บก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความถนัด ต่อไปชั้นที่สองค่ะ หันใบตองในลักษณะเดิม แล้วก็วางซ้อนเข้าไปด้านหลังชั้นที่หนึ่ง โดยเว้นระยะห่างจากขอบด้านบนตรงนี้นะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ครึ่งเซนติเมตร แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสมค่ะ จากนั้นก็พับกลีบเริ่มจากฝั่งด้านขวาก่อนอีกเช่นเดิม พับเฉียงลงมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โค้งคว่ำลง จากนั้นก็ยกมุมกระพุ้งกลีบแบบเดิมค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ จากนั้นก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ จนกว่าจะครบเก้าชั้นวนไปค่ะ เว้นระยะให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ ทำในรูปแบบเดียวกันวนไปค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งเก้าชั้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ จากนั้นตรงส่วนด้านล่างนะคะ เราก็เจียนฐานออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ เพื่อนๆจะตัดเป็นมุมตรงมุมเฉียงตรงไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีการทำกลีบใบตองแบบง่ายๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ